ก็สวัสดีครับ มิตรรักแฟน รายการทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาดูชมสวนปอเทืองครับ สวนปอเทืองตรงนี้ก็เป็นปอเทืองที่ปลูกได้แล้ว 45 วัน กำลังออกดอกสวยงามมากครับ โอ้โหดอกเหลืองเหลืองอร่ามหมดทุ่งเลยนะครับ สวยนะครับ โอ้เรามาดูนะครับพื้นของมันครับ ข้อดีของการปลูกปอเทืองครับ มันจะไม่มีหญ้ามาปกคลุมเลยนะครับ ที่พื้นไม่มีหญ้าเลยนะครับ ไม่มีหญ้าเลย สวย ตัวนี้ ถ้าดูที่พื้นดีๆนะครับ พอมีปอเทืองน่าจะไม่มีหญ้าครับ นี่คือข้อดีของปอเทือง10 ไร่จะใช้ประมาณ ดูหญ้าน้อยมาก โดยปกติหญ้าตรงนี้ จะค่อนข้างเยอะครับ ถ้าพอมีปอเทืองมาไม่มีเลยครับ ไม่รู้ว่าช่วงฝนตกนี้ หญ้าตัวนี้จะมีขึ้นอีกไหมนะครับ ดูกลางสวน สวย บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับ บ้านนอกคอกนาของเรานะครับ เต็มทุ่งเลยนะครับ เต็มทุ่งเลย ถ่ายให้เราดู นี้ถ่ายช่วงเย็นๆนะครับ ทางทิศตะวันตกเราจะมองเห็นว่าแสงสีทองนะครับ แสงสีทอง อยู่ทางทิศตะวันตกสวยนะครับ น่าปลูกนะครับน่าปลูก ถ้าหากว่า เรามีเมล็ดพันธุ์มีอะไรต่างๆครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เราดูตรงพื้นดินครับพื้นดิน พอมีปอเทืองรู้สึกว่าไม่มีหญ้าเลยนะครับ น่าจะช่วยได้ครับ อันนี้คือถ่ายให้เราดูครับดูนะถ่ายให้ดู ไม่มีหญ้าเลยครับหญ้าไม่มี ตัวนี้ถ้าหากว่ามันสามารถที่จะคุมหญ้าไม่ให้ขึ้นอีกเยอะ พอถึงช่วงฤดูกาลทำนาของเรานะครับ น่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะครับ ถ้า หว่านข้าวมาไม่มี หญ้า เพราะฉะนั้นพืชข้าวของเราก็สามารถที่จะดูด เอาปุ๋ยจากในดินไปใช้ได้ดี เพราะฉะนั้น น่าจะ ช่วยลดต้นทุนในการเพาะปลูกได้ครับ อันนี้ถ่ายช่วงเย็นๆ สวยนะครับ สวยมาก ไร่ปอเทืองนี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลครับ อยู่ในตัว อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ก็ถ่ายให้พวกเราดูนะครับชมความสวยงามของปอเทืองต้นตาล3ต้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี แสงสีทองทางทิศตะวันตกนะครับ ดู ค่อนข้างสวยนะครับ กำลังออกดอกเยอะนะครับ ตอนนี้ออกดอกเกือบ 100% แล้วนะครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นการเดินสำรวจดูพื้นข้างล่างนะครับว่ามีหญ้าขึ้นไหม เป็นการ ปลูกทดลองดูนะครับปลูกทดลองดูว่า ตัวนี้ถ้าปลูกแล้วจะช่วย ปรับปรุงคุณภาพของดินในการทำนาให้มันดีขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็ลองทำดู10 ไร่นะครับ10 ไร่ ใช้พันธุ์ปอเทืองไม่เยอะนะครับ ประมาณ30 กิโลนะครับ ตกไร่ละ3 กิโลพอดีพอดี ระยะห่างที่พอเหมาะนะครับ ดูระยะห่างที่พอเหมาะตรงนี้นะครับ ต้นจะสูง ต้นสูง ระยะห่างมันได้พอดี เพราะฉะนั้นต้นมันค่อนข้าง สวยนะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็ปลูกประมาณช่วงเดือน ธันวานะครับ ปลูกประมาณวันที่ 5 ธันวาช่วงหลัง5 ธันวาครับ สวย กำลังเดิน ดูนะครับ เดินสำรวจดูว่าหญ้าขึ้นไหมอะไรขึ้นไหมนะครับตรงนี้ โดยภาพรวมแล้วนะครับ พอปอเทืองขึ้นหญ้าไม่ขึ้นจริงๆครับ ตัวนี้คอยดูว่า ไอตอน หว่านข้าว มันจะมีผลไหม มีผลถ้าหากว่าหว่านเสร็จแล้วไม่ค่อยขึ้นอีกโอ้น่าดูน่าทำมากนะครับ เกษตรกรทุกท่านนะครับน่าทำครับถ้าสมมติว่า ปลูกหว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับ หญ้ามันขึ้นน้อยไม่ค่อยมีหญ้า หรือ ต้นข้าวมันสวยงาม สวยกว่าปกติสวยกว่าเดิมนะครับก็น่าทำ ตัวนี้ <coughs> ตรงนี้ ผู้ปลูกเองก็คิดว่าหลังจากปลูกเสร็จก็จะ เอา ปลูกเอาเมล็ดนะครับ เกี่ยวเอาเมล็ดครับ ส่วนนี้น่าจะ เมล็ด โดยภาพรวมแล้วนะครับ เมล็ดก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ 500-600 กิโลนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าปีที่แล้ว ปลูกประมาณงานหนึ่ง ได้ 40 กิโล อันนี้ 10 ไร่ 10 ไร่ก็น่าจะได้เยอะ อาจจะถึง 400-500 กิโลก็ได้ เดี๋ยว ถึงเวลา ปีนี้เก็บเกี่ยว ได้ผลผลิตเท่าไหร่ เดี๋ยวจะ มารีวิวมานำเสนอกับพวกเรานะครับ สำหรับท่านที่มีความสนใจในเรื่องการปลูกปอเทืองครับ ตรงนี้หว่านไม่ได้นะครับ ตรงนี้หว่านลืม หว่านไปหว่านมาหลงครับ ก็เป็นที่โล่ง จะสังเกตเห็นว่าที่โล่งที่โล่งพอที่โล่งหญ้ามาเลยนะครับ หญ้ามาเลย แต่บริเวณที่ปลูกปอเทืองนี้ไม่มีหญ้าเลย ดูตรงนี้วูสูงมากครับ ตรงนี้สูงท่วมหัวเลยนะครับ ปอเทืองตรงนี้สูงสูงจริงๆนะครับ ท่วมหัวเลย ปกติตรงนี้ทุกปีไม่ได้ปลูกปอเทืองนี่ หญ้าเยอะมากครับ ตรงนี้ก็สับกับถั่วพร้านิดหนึ่งครับ เอาถั่วพร้ามาลง ถั่วพร้าที่เหลือจากการ หว่าน จากอีกแปลงหนึ่ง ก็เอามาลง คลุมดินเอาไว้นะครับคลุมดินอะไร ไม่รู้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ลองทำดูไปก่อนครับ ไม่ทำก็ ไม่รู้ ว่าทำไปก่อนครับ ตรงนี้ออกผลแล้วนะครับ ออกผลแล้วนะครับ ปอเทืองตรงนี้ ออกผลข้างบนก็ยังออกดอกไปเรื่อยๆนะครับ ข้างบนก็ยังมีดอกอยู่ครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า ดอกก็ยังคงจะบานไปอีกหลายวัน บานไปอีกได้หลายวันครับ ตรงนี้ยอดของมันนะครับ ยอดของมันก็ยังมีดอกอยู่นะครับ บานไปอีกหลายวันนะครับ ดู ลักษณะของ ปอเทือง ระยะที่พอดีพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือระยะประมาณถ้าหวานได้ประมาณคืบหนึ่งต้นสวยมากครับ ต้นสวยเขียวไปจากดินเลยนะครับ เขียวไปเลยนะครับ เขียวไปจากดิน เขียวจนน่ากลัว ฝั่งตรงนี้นะครับฝั่งตรงนี้มีปอเทืองครับ เพาะปลูก ฝั่งไกลๆนั่น ตรงต้นตาลนั้นก็เป็น ถั่วพร้านะครับ ผมเองก็ทดลองดูสองอย่างครับว่า ระหว่างถั่วพร้ากับปอเทืองครับ อะไร ที่ช่วยปรับปรุงดินได้ดีที่ดีกว่านะครับ ตัวนี้อ้าว อันนี้ก็ขอบด้านหนึ่งของทุ่งนาแล้วครับ ทุ่งปอเทือง สวยนะครับ สุดหลูหูลูกประมาณ10 ไร่นะครับ ดูก็โอเคเลยนะครับ10 ไร่ โอ้เหลืองสวย ตรงนี้ต้นเขียว โอ้เขียวสวยมากนะครับ นี่ปลูกเสร็จก็ไม่ก็ลองถ่ายให้ดู เขียวจริงครับเขียวจริงตรงนี้สวย อันนี้ระยะประมาณคืบหนึ่งห่างต้นคืบหนึ่ง แต่ละต้นห่างประมาณคืบหนึ่งสวย แต่เวลาหว่านจริงๆนะครับมันก็ค่อน หว่านค่อนข้างยากเนื่องจากเมล็ดเล็กมาก เล็กมากพอเล็กๆมันก็ยาก ทั้งทุ่งเลยนะครับ ตรงนี้จะสวย ระยะห่างประมาณ เม็ดหนึ่งประมาณคืบหนึ่งสวย ต้นสวยมาก ต้นปอเทืองสวยมากสวยมาก อยากให้ พี่น้องได้ดูนะครับอยากพี่น้องได้ดูนะครับ เพราะว่าเผื่อ พวกเราได้ดูแล้วมีความคิดดีๆนะครับ นำไปปรับปรุงการทำการเกษตรของเราให้ ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมลงทุนน้อยกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูนะครับ ถ้าหากว่าผมทำสำเร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีว่า ไอการปลูกปอเทืองเสร็จแล้วนะครับไปปลูกข้าวมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงดินนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าเราปรับปรุงดินโดยการปลูกปอเทืองปอเสร็จแล้วก็ ทำนาต่อ นาข้าวจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้สวย สำหรับปอเทืองนี่ถ้ากินได้โอ้ปีนี้ผมรวยนะครับ ถ้ากินได้นะครับแต่มันกินไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เรื่องธรรมดา ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งตรงข้าม โอ้เราจะเห็นว่าสวนนี้ โอเคเลยนะครับโอเคเลย อันนี้ผมถ่ายตอนเย็นๆนะครับถ่ายตอนเย็นๆใกล้จะ6 โมงใกล้จะ18แล้วนะครับ โอ้ดีก็ให้พวกเราดูนะครับใครที่ ไม่มีเวลา เดินไปดู ก็ดูทางวิดีโอเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายให้พวกเราดู ดูได้ครับดูที่บ้าน ไม่ต้องเสียตังค์อะไรนะครับ ดู เราดูที่บ้านนั่งดูนะครับ เพื่อความเพลิดเพลิน มีความเครียดจากโควิดนะครับทุกคนก็เครียดพอสมควรนะครับ เพราะว่าโควิดกำลังบุกประเทศไทยบุกทั่วโลกครับ เป็นสงครามโลกเชื้อโรคนะครับ มาดู โอ้สวยสวย นี่แหละ สวรรค์บนดินนะครับสวรรค์บนดิน ที่ เราสร้างขึ้นมาเองโอ้ฝั่งนี้นะครับ และสวรรค์บนดินนะครับสวรรค์บนดิน ดูอะไรเลยท่านที่อยากมาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็สามารถช่วงนี้นะครับ อีกประมาณสัก10 วัน 10 วัน ก็น่าจะ มีพอถ่ายได้นะครับพอยังมีดอกอยู่นะครับ อันนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่เท่าไหร่นะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง10 กิโลนะครับ ใครที่มาทาง โรบินสันนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามาดูได้นะครับ ผ่านมาเยี่ยมชมได้นะครับมาถ่ายรูปนะครับไม่เก็บตังค์ <laughs> สวยนะครับ เพื่อ กิจกรรมนันทนาการครับ เพื่อความบันเทิงเพื่อความอันนี้เราก็ สามารถที่จะมาถ่าย รูปเล่นๆนะครับ ไม่ต้องไปไกลนะครับที่เสียตังค์ครับ ในพื้นที่นี้ก็ไม่มีไม่ได้ ขายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่อยากมานะครับก็มาได้เลยนะครับมาถ่ายดู ให้คนทุกคนได้ บริโภคความสวยงามนะครับ เข้ามา ถ่ายได้นะครับเข้ามาถ่ายได้เข้ามา เยี่ยมชมได้ มาจากโรบินสันนะครับ ข้าม มาทางสหกรณ์ครูสุรินทร์นะครับข้ามสะพานลอยมานิดนึง ยูเทิร์นตรงพระกุมารนะครับยูเทิร์นมาประมาณสัก200 เมตรมีทางลาดยางเลี้ยวซ้ายลงมาทางบ้านบุญเยิงครับ สวนก็ ลงจากถนนเลี่ยงเมืองมาเลี้ยวซ้ายมาสักนิดเดียวนะครับ ประมาณ300 เมตรก็ถึงพอดีนะครับ สวนปอเทือง ช่วงเย็นๆนะช่วงเย็นๆตอนนี้ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบ การ รีวิวสวนปอเทือง ของ ผมวันนี้เพียงแค่นี้นะครับ ดูความสวยงามครับช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยจริงๆครับสวยมาก อยากมาดูก็เข้ามาแวะเยี่ยมชม